สนับสนุนโดย เครื่องดื่มคาราบาวแดง
วันนี้นะครับรายการกิ๊กดู๋สงครามเพลงของเรานะครับโอ้โหกดดันอย่างยิ่งเลยทั้งผู้แข่งขันทางคณะกรรมการแล้วคนดูทางบ้านด้วยที่ลุ้นเชียร์กันอยู่นะฮะระหว่างอำเภอวังจันทร์จังหวัดระยองกับอำเภอพระนครศรีอยุธยาจังหวัดอยุธยาเนี่ย
ใช่ ถ้าท่านผู้ชมสังเกตนะครับท่ามกลางเพลงเพราะๆจะมีความเครียดแฝงอยู่ทั้งสองฝ่ายเพราะว่าต่างฝ่ายต่างก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดนะครับมาถึงรอบสุดท้ายและคนสุดท้ายกันแล้ว
ใช่ นะฮะ นะฮะ ตอนนี้นะฮะคะแนน86-80
86 คือฝั่งระยองนะครับอำเภอวังจันทร์นำ
ซึ่ง ร้องไปหมดแล้ว
ร้องไปครบหมดแล้ว
นำอยู่6แต้ม
6 แต้มฝั่งอยุธยาเหลือคนสุดท้ายตามอยู่6 คะแนนจะเป็นอย่างไร
เขาจะทำได้ไหม <laughs> เขาจะทำได้ไหมไงอันนี้ไง
มือวางอันดับหนึ่งรออยู่แล้วครับน้องจูนครับผมไปเลยนะครับ
เชิญ
น้องจูนคราวที่แล้วตอนมาแข่ง โอ้มีเสียงเชียร์แล้ว
ค่ะ
ลูกตื่นยังเอาลูกตื่นมาดูแล้วคราวที่แล้วตอนมาแข่งร้องเพลงอะไรครับ
ค่ะ บอกกล้าบอกครูแต่หนูกล้าบอกอ้ายค่ะ
บอกกล้าบอกครูแต่หนูกล้าบอกอ้ายของ
กล้าบอกอ้าย ของเอิ้นขวัญวรัญญาค่ะ
เพลงเร็วใช่ไหมครับ
ค่ะ
เพลงเร็วเพลงเร็ว
ตอนนั้นได้กี่คะแนนครับ
48ค่ะ
ทำไว้ถึง
48
48 คะแนน
เอาละ
ครั้งนี้เลือกเพลงอะไรมาแข่งครับ
พี่จ๋าหนาวไหมค่ะของ
พี่จ๋าหนาวไหม
หนาวไหม ค่ะ
ของ
พุ่มพวงดวงจันทร์ค่ะ
พุ่มพวงดวงจันทร์เมื่อกี้ฟังทางฝั่งน้องแนนซี่ร้องไปป่ะครับเป็นไงบ้างครับ
ฟังค่ะ ถือว่าน้องเขาเสียงดีนะคะ
เสียงดีมากเลยนะครับเอาล่ะมาดูที่ว่าฝั่งเราจะเป็นยังไงพร้อมไหมครับน้องจูน
พร้อมค่ะ
พร้อมนะแม่พร้อมไหมแม่ หลานลูกหลานพร้อมไหมพร้อมหมดแล้วอ้าวพร้อมแล้วนะครับ มาฟังเพลงจากน้องจูนนะครับเพลงสุดท้ายของวันนี้นะครับชื่อเพลงว่า
พี่จ๋าหนาวไหม
พี่จ๋าดูที่ว่าจะหนาวไหมเชิญ
ว่าพรางพรางซ้อม ซ้อมหาความชำนาญอีก7 วันจะแต่งงานมีพ่อพานรวมเรียง อุ้ยอายอุ้ยอาย ซ้อมหยิบซ้อมจับและซ้อมขยับปูเตียงสะบินสะบัดดัดสำเนียงอ่อนเสียงใสแจ๋วพี่จ้าหนาวไหมหนาวไหมน้องหนาวแล้ว พี่จ้า หนาวไหมน้องหนาวผิวกายแผ่วแผ่วใกล้เข้ามานิดขยับเข้ามาหน่อยห่มผ้าให้หน่อยน้องหนาวแล้ว ว่าพรางพรางซ้อม สมมติว่าคุณพ่อบ้านเอาแต่ยิ้มหน้าบานเอาแต่จ้องมองเราอุ้ยอายอุ้ยอาย ซ้อมออดซ้อมอ่อนสมมติว่าม อนคือเขาไปแอบกระซิบเบาๆพี่จ้าน้องหนาวแล้วพี่จ้าหนาวไหมหนาวไหมน้องหนาวแล้ว พี่จ้า หนาวไหมน้องหนาวผิวกายแผ่วแผ่วใกล้เข้ามานิดขยับเข้ามาหน่อยห่มผ้าให้หน่อยน้องหนาวแล้ว ซ้อมออดซ้อมอ่อนสมมติว่าหมอนคือเขาไปแอบกระซิบเบาๆพี่จ้าน้องหนาวแล้วพี่จ้าหนาวไหมหนาวไหมน้องหนาวแล้ว พี่จ้าหนาวไหมน้องหนาวผิวกายแผ่วแผ่วใกล้เข้ามานิดขยับเข้ามาหน่อยห่มผ้าให้หน่อยน้องหนาวแล้ว พี่จ้าหนาวไหมหนาวไหมน้องหนาวแล้ว พี่จ้าหนาวไหมหนาวไหมน้องหนาวแล้ว หนาวไหม
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณน้องแดนเซอร์นะครับโอ้โห
โอ้โหหนาวทั้งห้องส่งหนาวทั้งห้อง
นี่ คุณร้องไปเนี่ยโอ้โหนี่คณะกรรมการผมร้องตามคนหนาวหนาวไอ้ช่วงคุณหนาวหนาวหนาว
โอ้ย โอ้โห
หนาวไม่เดินหนาวเลย โอ้ย นี่เรียกอารมณ์คนในห้องส่งได้ดีมากเลย
โอ้โห มีหนาวแบบต่ำกับหนาวแบบสูงต่อกันน่ะ
โอ้โหแต่ผมบอกว่าตอนนี้คนที่หนาวที่สุดนะน่าจะเป็นทางสุภาพนะ
โอ้ ตอนนี้สุภาพหนาวด้วย
ทางฝั่งนู้นเลยนะเพราะว่านี่เมื่อกี้สุภาพบอกว่าโอ้โหดูผู้พันเบิร์ดสิ
โอ้ <laughs> ถึงกับปันใจ
ผู้พันเบิร์ด ปันใจแน่เลยผู้พันเบิร์ดว่าไงครับเนี่ย
<laughs> ผู้พันว่าไงครับ
ผู้พันว่าไงฮะ
พวกเจ้าทั้งนายไพร่จงจำไว้ อโยธยาจะพ่ายไม่ได้
อ้าว
แต่จริงๆแล้วสายตาของคุณนี่ทำอะไรผมไม่ได้หรอกเพราะว่าผมรู้ว่าพ่อของเด็กคนนั้นเข้ามาด้วย
โอ้
ไม่น่ามาเลย
ไม่น่ามาเลย
ไม่น่ามาเลย ไม่น่ามาเลยอ่ะ
โอ้น้องหนาวแล้ว
พี่สุภาพเนี่ยยังมีแต่ว่าไม่ยืนยันไง
ใช่ใช่ใช่
แต่ว่านี่ยืนยันด้วยอ่ะ
เป็นไงการร้อง
คือ โดยอารมณ์เพลงแล้วพอพี่เขาร้องแล้วเนี่ยนะครับ
ฮะ
ครับ
ผมหนาวจริงๆหนาวตามจริงๆนะครับ
หนาวไหมหนาวไหม
แล้วก็ออกแนวว่าประเภทว่าฟังน้องเขาร้องมาก่อนแล้วคู่แข่งนะคู่แข่ง
ฮะ
ขยี้เลยนะคราวนี้คือแบบได้ทีแล้วขยี้บี้เข้าไป
บี้ บี้
เอาอีกเอาอีกเอาอีกอย่างนี้เลย
โอ้โหถือว่า
โอเค
ขอบคุณค่ะ
ใช้ได้เลย
ใช้ได้นะใช้ได้นะ
มาฟังน้องหลิวนิดนึงนะครับ
น้องหลิวเป็นไงครับเมื่อกี้
ของหลิวนี่
เห็นร้องตามด้วยเมื่อกี้เนี่ย
คือสุดยอดเลยค่ะทั้งลีลาทั้งเสียงร้องอะไรเงี้ยคืออารมณ์คือเพลงนี้ถ้าเกิดไปฟังจริงจะเป็นอย่างนี้แต่ว่าแค่ติงแค่นิดนิดเดียวหนาวเหมือนแบบเหมือนผีหลอกมากกว่าอะไรเงี้ยแต่เพลงอารมณ์เพลงนี้มันจะเป็นอย่างนี้
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะ
ต่ำแล้วก็ไปสูง
หนาวไหมอะไรเงี้ยคือมันจะหนาว
เสียง
แต่ของพี่จะหนาว
แค่นิดเดียว
แต่ว่าหนาวคือเป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะคะใช่คือพี่
ขอบคุณค่ะ
ถ้า100ก็ให้100เลย
จริงนะคะ ขออนุญาตไปเก็บตังค์ก่อนนะคะ
ไม่ใช่คะแนน
เอาเหรอ
โอ้ยนี่ก็จะ
โอ้ยนี่จะเอาแต่ตังค์คิดจะค้าขายหอยทอดอย่างเดียวเลย คุณนุ้ยคุณนุ้ยครับเชิญคุณนุ้ย
หนาวไหม คือขนลุกนะฮะ คือฟังใครไม่ขนลุกเท่าคุณพี่เลยอ่ะ
จริงหรือเปล่าคะ
จริงเลยอ่ะพี่ เห็นเลยว่าคุณพี่เขาแพรวๆมากไม่งั้นเขาไม่หล่อแบบนี้หรอก
นั่นแน่นั่นแน่ รู้นะคิดอะไรอยู่
เลิศมากฟังแล้วอยากจะให้ร้องอีกอย่างหนึ่งคือนุ้ยไม่ได้เชี่ยวชาญเรื่องการร้องเพลงหรือการอะไรก็แล้วแต่แต่พอฟังแล้วอ่ะคือคนอื่นไม่ใช่ร้องไม่ดีนะฮะร้องดีแต่ว่าคนอื่นร้องแล้วมีความรู้สึกว่าเสียงมันออกมาแค่ตรงนี้ฮะ มันออกมาแค่ตรงนี้
น้องคนนี้
แต่คนนี้เขาจะออกมีแบบว่ามีพุ่งขึ้นมี ใช่ไหมครับพี่เจี๊ยบเขามัน อะไรไม่รู้อ่ะแล้วมันจะแบบกลมกล่อมนะฮะ มันจะ
กลมกล่อม
หนาววะ
เจี๊ยบต่อได้เลย
ครับ
ต่อได้เลย
ก็เจี๊ยบว่าข้อได้เปรียบของเขาคือเขามีความสุขอะ เวลาเขามีความสุขอะมันถ่ายทอดหมดเลยค่ะมันนอกจากความมั่นใจความร้องดีเรามาประกวดร้องเพลงกันสิ่งหนึ่งคือที่เห็นคือเขามีความสุขเวลาเขาได้ entertain คนนะ eye contact ที่เขาสบตาทุกคนเขาเหมือนแบบ เนี่ยฉันทำให้เธอมีความสุขอยู่ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่กินกันเยอะเลยนะ
ปิดท้ายด้วยพี่เติ้ลครับ
ครับก็ ผมรู้สึกว่า ท่าทางของพี่เวลาเขาร้องเนี่ยคือเสียงเนี่ยดีอยู่แล้วผม เมื่อกี้ผมหันไปถามหลิวว่า ร้องดีไหมอย่างนี้เพราะว่าความรู้สึกผมคือร้องดีมากแต่ก็เปรียบเทียบกับหลายๆคนก็ร้องดีเหมือนกันอะไรเงี้ย
ครับ
ก็เลยผมก็รู้สึกว่าเวลาพี่เขาร้องแล้วท่าทางอะไรของเขาเนี่ยมันดูพลิ้วมันดูแบบ มันดูแบบว่ามันดูเป็นธรรมชาติ
โอเคครับกรรมการ5คนพูดไปแล้วอันนี้ร้องหมดแล้วทุกคนแล้ว
พลิ้วมากดีมากแต่ตามอยู่6 แต้ม
6 แต้ม86ต่อ80จะทันหรือไม่
จะทันหรือไม่ยังไม่บอกตอนนี้ต้องช่วงหน้าครับกลับมาดูสรุปผลของกิ๊กดู๋สงครามเพลงในตอนนี้ครับช่วงหน้ากลับมาครับ
ปั๊บคุณผู้ชมครับพบกับเราสองคนนะครับรับรองว่าคุณผู้ชมไม่ตกเทรนด์แน่นอนนี่คือช่วง
ยามาฮ่าพาไปดูวันนี้ผมกับคุณบวยนะครับพาคุณผู้ชมมาที่ย่านซอยวัชรพลนะครับ
เราจะพามาพบกับชุมชนที่เรียกว่า Free Running ครับเป็นชุมชนที่ชอบกระโดดปีนป่ายข้ามสิ่งกีดขวางและก็ตีลังกา
หรือว่าเป็นโจรนั่นเอง
ถูกต้องว้ายไม่ใช่เข้ามาโน่นแล้ว ตอนนี้เราอยู่กับหัวหน้ากลุ่มนะครับพี่วุฒิ Free Running กีฬามันเป็นกีฬาหรือมันคืออะไรครับ
มันเป็นกีฬาครับแต่ว่าพื้นฐานมาจาก ยิมนาสติกนะครับผสมเป็น2ส่วนนะครับเป็นทั้งมีทั้ง parkour กับ free running ซึ่ง parkour จะเน้นไปที่การวิ่งไปพวกกระโดดข้ามตึกต่างๆนะครับส่วน free running เนี่ยจะเน้นพวก อิสระของร่างกายในการเคลื่อนที่เช่นพวกตีลังกากลับหลัง
ถ้าอยากมารวมตัวชุมชนแบบนี้ที่ไหนยังไงครับ
ก็มา ผ่านผมเลยครับทาง ที่วัชรพลหรือว่าจะลองเข้าไปดูที่เว็บไซต์ thailandfreerunner.wordpress.com ก็ได้ครับผม
ชุมชนไหนถ้ามีกิจกรรมดีๆแล้วอยากจะมานำเสนอพวกเราแบบนี้นะครับส่งมาเลยนะครับตามที่อยู่ที่ขึ้นด้านล่างนี้กิจกรรมของชุมชนไหนได้ออกอากาศนะครับถูกใจเรารับไปเลยครับ 3,000 บาทจากยามาฮ่า
แน่นอนครับคุณผู้ชมครับสัปดาห์หน้าเจอกับกิฟและบวยและก็ชุมชนที่น่าสนใจกับช่วงยามาฮ่า
พาไปดู
สนับสนุนโดยยามาฮ่าฟีโน่ บริษัทเมืองไทยประกันภัยจำกัดมหาชน รถยนต์นิสสันมาร์ช ชุดเครื่องนอนพรีเมียร์ซาติน